首先来看一下，张图也是风仔的王国了。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ VOG Search นะฮะเรามาดูในของลีกจีนกันสักหน่อยไหม
那这张图当时也 看了，双方跟二喜欢打这张赛道。
อืม เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี อาร์ เอ็มจีเอ็ม
打的最多的就是风仔和逆行。
<laughs> ในในที่สุดก็มาแล้วครับ ยุนไห่ของผม
二至关重要。
<laughs> เอาเรื่องยุนไห่
看一下这局起步，呃，第一个弯道，
สนามไล่ครับ ใครเชียร์เสี่ยวอยู่ว่ามา ทีมใคร ทีมผมก็ยุนไห่นะ <laughs> ในที่สุดยุนไห่ผมก็มามาสักที
是的，没错。过来以后看下面过顶点
รอมานานแล้ว
卡位，云海和风仔很近，云海直接想要去追风仔的直线，
ยุนไห่เอ้ย ยุนไห่ โอ้โหอันดับ
但是风仔
这个弯有点危险了，我这边一个弹射，
สี่เลยอ่ะ ใช้รถเป็น Skyver ฮะ
还是飘。
呃，对，这个主要是他选的机器，
แหมเสี่ยวอยู่อันดับหนึ่ง ยุนไห่ไล่ตามมาอยู่นะ
风仔和风仔过程当中集气效率受到了影响，
คนอื่นผมไม่รู้ชื่อนะ
好，注意安全。后面三米选手也
<laughs> นี่ซิงฮะ เออ นี่ซิงนี่ซิง
这个甩尾做勾飘，
นี่ซิง ตอนนี้นี่ซิงอยู่อันดับหนึ่งแล้ว
一点云海有一点
ทีม อาร์เอ็
不太好，
有点危险，是的，
มจีเอ็มนี่ซิงฮะ
对。
稍微调整了一下自己的路线，但还是能够跟上。前面逆身的话，还是能保持自己良好的优势。
อืม ใช่ไหม ถ้า
但是说着这边风已经比较远了，逆心在前面领跑的距离是比较安全的，小鱼的
ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วย โอ้โห ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะ
风仔的距离是比较接近的。
อืม อย่างแรงไอ้สกายเนี่ย
呃，队友之间还是
เซิร์ฟไทยมีอยู่นะใครที่ใครที่ไม่ได้ก็ลองเอามาใช้กัน
可以强行切掉的。
看一下
ได้นะ ใครก็ลองเติมมาใช้ได้นะแรงนะครับ
到上应该
โคตรแรงอ่ะโคตรโกงอ่ะ
一搭但云海现在距离有点远啊。
อันดับหนึ่งในเซิร์ฟไทยเลยคันเนี้ย
确实，离已经是这周看下来啊，
สกินคริปตัน
最大的。
อืม นี่ซิงยังอยู่อันดับหนึ่ง
这一局感觉会有
นิ่งซิงยังอยู่อันดับหนึ่งครับ
点吧，但是逆行这个第一名拿到的话，能够稍微保留一点分数。
เซียวหยูอันดับสอง
看一下
อีกคนนึงไม่รู้ใครอ่ะ
海这边是七秒八的出线。
นักแข่งหน้าใหม่และหยุนไห่อันดับสี่
十九二十。
有一个呃赛前的预判吧，就是对于这个比带给了我们非常多的这种
สัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยฮะ
逆转吧。
对，现在。
คล้ายๆเหมือนสีสิงโตมีปีกเลย สนามอารันติส
来看一下这张图的起步位置啊。
รีเวิร์ส
我觉得相比于选镇亚的话，反亚的地区它会更加的简单一点。
ใช้รถเป็นอินฟูโนวอริเออร์ยุนไห่ผมต้องนำ
一些起步有想要去卡小鱼，但是向右侧身，
อื ม เสืออยู่โหดว่ะ
侧身杀出来。风仔但是没有
是的，
เหมือนว่าปีนี้ยุนไห่แบบว่า
到后面这个甩尾，规避了一下，还把逆行
เขาบอกว่ายุนไห่
开了。
是的，刚才的那个甩尾好像没出啊，所以逆行的也是稍有落后。
มีอาการบาดเจ็บที่มือนะ เหมือนว่า อืม จะเสียความมั่นใจหรือเปล่าฮะเจ็บมือฮะ
对，他这也属于三v 四，风仔不
ไม่ค่อยได้ซ้อม ไม่ค่อยได้เล่นเสียความมั่นใจหรือเปล่า
已经测到了三名，这边E C U 全部开起来以后，
ฝีมือยุนไห่เหมือนว่าจะตกมาเยอะมากเลยนะ
这边侧身，哎呀，
可以干扰云海。
云海的出现。
แล้วก็ความนิ่งจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แล้วอ่ะนิ่งนิ่งไม่เท่าเดิมแล้วดูดิ
对，这边出弯以后看一下，三米十六距离还是比较近，但云海前面多飘了，直接让小玉后面逆行也上来，三米十六挤在一块看这个精彩突破。
โอ้โหสื่ออยู่อ่ะโอ้โหทีมอาร์เอ็นจีเอ็มอ่ะเอ้ย อาร์เอสจี อ่ะ โคตรนิ่งอ่ะ
对，会不会有点伤？因为现在云海是要去做后推的，
เสี่ยวอยู่เข้าไป
后面小玉
เออเสี่ยวอยู่ชนฮะ
小玉这边受很大影响。
对，但小玉上一个弯道就已经坡的情况下，第二个弯道也出现了刹车的情况。
อื ม เรามาดูกันเรามาดูไม่ได้มาพลาด
对，这样的话 R G M 也需要做好队内的
มาดูมาดู ถ้าใครอยากให้ผมพลาดก็ก็บอกได้นะ
交流和沟通，
เดี๋ยวผมจะพลาดให้
云海做好队
แต่อันนี้คือมาดูเฉยๆฮะ
监测。
ไม่ได้ดูมานาน
这个点还是有点影响的啊，看一下
ดับเบิลยู ซีดับเบิลยู
夺冠
ดับเบิลยูไป
之后，现在小玉的距离稍微有点远。
ปื๊ด
对，难道这场比赛要
เสี่ยวอยู่ไล่ตามยุนไฮอยู่
一四和二三一直这样
เออยุนไฮอันดับสองฮะ
循环往复的进行吗？
อาร์ เอสจี อีกคนนึงไม่รู้อันดับหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรฮะ
是的，就或者是呃有来有往吧。
ใครรู้ก็บอกได้นะ
对，但是这样的情况啊，是很容易出现
来看一下。
ยุนไฮไล่ตามมาอยู่
冲的，这样的距离，包括上游的距离，就很危险了。
นี่ซิงฮะ นี่ซิง
但是还好这一局 R G 的分还是
หนิงซิงหรือว่านี่ซิงเนี่ยหนิงซิงหรือเปล่า
出来。那现在只剩下最后的三连进到目前距离还是比较安全的。看一下现在最后一盘也是
นี่ซิงหรือว่าหนิงซิงเนี่ยคล้ายนี่แหละ <laughs> มีสองคนชื่อคล้ายๆกันนะนักแข่งอ่ะ
完成。
对的，可以冲线，时间一分三十秒九四，
เรียบร้อยฮะ
八
ปั๊
七
ม
没有跳秒。
อาร์ เอ็น จี เอ็ม โดนนามไปแล้ว โดน อาร์ เอสจีนามไป
来看一下这局的得分，云海这里还是跳了
啊，确实。
หนึ่งนาทีสามสิบห้า
一点一八秒，
โอ้โหเวลาโหดเกิน
我直接前面就给你打出来，你总不能用机甲了吧？就是
对，
มา
呃。
真不算是 R G 的王啊，确实可能在我们不知道的地方，私下训练赛跑得很好，胜率极高。
อาร์ เอสจี
但是来到场上，我们看到的数据里面，他就是打得不好。但是一手机甲，
โอ้โหทีมอาร์
这一手真的是把局面完全打开。
เอฟจีได้สามสิบเก้าแต้มอาร์ เอ็น จี เอ็ม ได้ สามสิบเจ็ด โอ้โห ทีมยุนไฮผมได้สามสิบเจ็ด
看一下这一局的起步，
จะแพ้ไหมเนี่ย
这次小玉是已经是跑了出来了。
อย่าแพ้นะ
这一局来讲，
อย่าแพ้นะ
确实是有点被压
ซี ดับเบิลยูดับเบิลยู
的。
ไป
是的，
ฉลับนิดนึงฮะแล้วก็
内侧断空飘
ฉลับกลางอากาศนิดนึง ซีดับเบิลยู
可以，但是
ดับเบิลยู กลางอากาศอย่างสวยงามคลิปเทิร์นด้วยโอ้โห
跑慢了一点。
แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู
稍微十八测一点距离，看一下这个金标出来以后，在连上在衔接一个前人，没有出现路线的偏差，
นี่คลิปเทิร์น แล้วก็เลี้ยงมุดไป ซุปเปอร์วดิสวยงามไป เออยุนไห่มาแล้วนะ
也是
เสียอยู่ของใคร
要
เสียอยู่ของใคร
把这个看细节啊，这张
<laughs> เรียบร้อยฮะนี่โดนยุนไห่ผมแซงไปที่เรียบร้อยอะไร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 
哦，但是是的，出了一下，也没有干扰到云海，直接来到领跑的位置。现在
เอาเรื่องแต่นี่ซิงยังอยู่อันดับสุดท้ายอ่ะ
应该是
这个
ไหวเปล่า หนิงซิงหรือว่านี่ซิงเนี่ย
落地以后，看下后面连上
อืมอ่านภาษาจีนไม่ออกด้วยดิโอบาเหลือเกิน
这，但是逆行的距离在后
ไม่เป็นไร
一四二三。
续，
เรามาดูกันก่อน
对，但是逆行在前面还是比较接近的，在高速后半段还出现一个比较大的失误啊。
ปุ๊บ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 อืมแบบว่าทีมอาร์เอ็นจีเอ็มสองคนอยู่ตรงกลางฮะแล้วก็ ทีม R
对，小鱼这边没有采取到目标，一
เว้ยทีอาร์ เอ็มจี เอ็ม
有
直接把云海挡开了。
เฮ้ยยุนไฮ
直接给
อาร์ เอฟจีดิเออต้อง
开了，在这个点。
อาร์ เอฟ จีสองคนนำหน้าเลยอ่ะ
云海这边呢，在之后也是做了一波调整，落地以后再做弹射，现在已经来到第三名，R G 来到了双领跑，在 R G 海王图这一手 R G
โอ้โหเอายุนทีมยุนไฮของผมอาร์เอ็นจีเอ็ม สองคนสุดท้ายเลย เฮ้ย คะแนนจะตามได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
防范于未然，防止 R G 后续打出来，也省了一手翻倍，但是还是被 R G 拿到一分数，
โอ้ ปะ โอ้โหดเกินทีมใครวะอาร์
小鱼可以说是一分二十秒九。
เอฟจี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่อนให้ก่อน
是的，这一局R G 拿到了双领跑出线。
选的确实没毛病，
อืมหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดว่ะ
但是
看一下前面是二十的需求，
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วย เหมือนว่ากานะ
是打童车，那我感觉 R N G 追分主
การอธิษฐาน
出现赛车战术吧。
อืมสนาม not one style
也是安静收到王图了。
ใช้รถเป็นสี่จตุเทพนะดับเบิลยูซี
来看一下球。
ดับเบิลยู ไล่ ซี ดับเบิลยูดับเบิลยู
先来看一下这局，
ปื๊ด อีโอ้โห อาร์ เอ็น จี เอ็ม เอาตัวได้ดีมากเลยอะนามตลอดเล
射还是R G 这边更快一些啊。
ย ยุนไห่เราก็ไล่จี้อยู่นะ
对，
ไล่เบียร์กันอยู่
但是看
ไล่แซงกันอยู่ ไหวไหมไหวไหม
又是一四二三。
对，不过就是系统和高速之后，
เสี่ยวหยูยังอยู่อันดับสุดท้ายฮะ โอ้ไล่จี้มาแล้วเว้ยเสี่ยวหยูโอ้เอาเรื่อง
对出现对抗的情况。
是目前没有拉开太大的差距，落地和压车，但是一个弹射，云海这边直接反超了
ไล่จี้มาอยู่อันดับ อันดับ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 สามสี่สลับไปมาสลับไปมาเบียด
仔。
是的，
กันไปหยุนไห่ยังอยู่อันดับหนึ่งฮะ
然后再再做后追，但是后面一心虎视眈眈啊，
เออ เอเอเอทีมที่เป็น
后面的跑法选择，哎，云海稍稍刮蹭了一下，
อาร์ เอฟจี
不过等到了两名选手上来，后面二连的空枪
กับเสี่ยวหยูนี่อีกคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเล่นได้ดีมากเลยนะโคตรนิ่งอ่ะ
选手全部都采取了相同的节奏。
个选手的话，这边是距离比较接近的三名选手是磕在了一起啊！看一下后半段这边的甩尾了，
แล้วก็ แอมวานเข้าไปซีดับเบิลยู ดับเบิลยูฮะ แล้วก็เอ้ยรถไหลไปนิดนึงฮะยุนไทย
是，这真的
出来了，还是
น้ำเข้าไป
没有办法完全保证自己的
交
ดับเบิลยู ซีดับเบิลยู
路线啊，
นะฮะ ถ้าเป็น Heavy Brake ก็คือเดี๋ยวจะจนชนรถ
就只能通过
哇，但
ไหลเอ้าเรียบร้อย นี่ซิง
是但逆星这里上
出早了。
หนิงซิงหนิงชิง
桥了，而且后面小玉还送了一程。
นี่ซิง นี่ซิงมั้ง
快出出早了，在一期今天已经发生了第二次了，刚刚荣耀车间是一次嘛？
นี่ซิงแหละอืม เขาเรียกอย่างนี้แล้วกัน
哦，这个没有弹出来。
สี่สิบห้าองศาเข้าไปปื๊ดดิคลิปเทิร์นฮะ
在出来的情况下，看这一个点，小玉在后面跟非常的接近。
อืดเบียดเข้าไปอย่างมันอย่างรุนแรงเสียใส่เสียขวา
这个距离啊，平稳出线就可以了。
เสียใส่เสียขวายุนไห่อยู่อันดับสองแล้วเหรอ
像后面的车这边采取
ยุนไห่ร่วมมาอันดับสองแล้วเสี่ยวหยูไล่จี้ยุนไห่อยู่นะ
一段一样的二段。
小玉这边在干扰一下，但是风仔这里就选择出了最后一个弹射，
โอ้โหไม่ยุนไห่ โอ้ยทีมผม อายา
完成冲线，
เรียบเลย
对吧？
โอ้โดนทิ้งห่างเลย
就三十一分。
线选择会更加极限的，但是在对抗过程当中，很容易出现刚刚那种情况，
เนี่ย อือหือแต่ไม่ห่างมากเท่าไหร่นะ
就穿来。
ไม่ห่างมากเท่าไหร่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
看一下这里张赛道是选择选择到后
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ห่างมากเท่าไหร่คะแนน
兴王和平的差异，其实在现在的呃选手选图习惯来说的话，就是平天土和城市网吧的差别。
ญี่ปุ่นลีเจน มา โหทีมอาร์ เอฟจี
吧，
ได้แปดสิบเอ็ดคะแนนอะ ที ไอ เอ็ม จี เอ็ม ของผมได้
是只有了一辆的情况下，其实对后
เอฟ ซี ผมได้แค่เจ็ดสิบหกแต้ม
都还是能够稳住的。
是，
อย่าไปยอม
兴王杀的很快，
ปื๊ดอยู่ไหนน้ำเว้ยอยู่ไหนน้ำเว้ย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 เสืออยู่
边流出来以后，
还是要被哈尼斯给干扰一下，
<laughs> เสืออยู่โดน
对，
โดนเบียร์รถไหลรถไหลเอ
放弃。
主要是出线受到影响，这个克的小分节奏也就受到影响了。
อนี่ซิงนี่ซิงนี่ซิง หนิงซิงหนิงซิง นี่ซิงหนิงซิง
这个弹射又被逆袭挡了。
หนิงซิงเนาะหนิงซิง
有点难受，已经拉开了距离。第二弹的话能够顺利弹出来，但是总的来说有点远啊。
อืมเออ ซีดับเบิลยู เข้ามาฮะโอ้โหเบียดกันเข้าไปนี่ซิงกับหนิงซิงโอ้ยไม่ใช่ดิห
看一下这里还有距离，已经是被风仔给拉近了，
我是
นิงซิงกับ
一心，
疯狂做干扰。
今天这个对抗性是真的拉满，只能靠风仔去进行跟云海，但是
<laughs> เสืออยู่ มั่วหมดแล้วมั่วหมดแล้ว เอ
哦，
อเอากันเข้าไป
云海刚才弹射上墙了。
射飘了，
ยุนไห่เรายังได้ที่หนึ่งอยู่ยุนไห่เรายังได้ที่หนึ่งอยู่แต่ว่าทีมแอล
是这样的一个情况看一下，但是风仔这里落地以后也有点难追，
เอฟจีนี่แม่ง
再衔接一个 C W。
โหดเอาเรื่องว่ะ
看名字，
สองคนอยู่ตรงกลางเลยคะแนนนี่
四二三，
四二三，
ถือว่าดีมากกว่า
对，因为
而且这个距离
ยุนไห่เอ่อทีม ไอเอ็ม
W W
จี เอ็ม อีกนะ
不好说了，
嗯。
可能有人就是一分。
แฮปปี้เบรกเข้าไปสวยครับกดเบรกนิดนึง
挖到没有弹出来，
这个角度是比较难查的，
ดูอะไรวิ่งกันนะ นี่ซูเปอร์โอเวอร์ดิสสวยงามหยุนไฮ
非常好的过看云海下面也暴地以后没有连上，
แต่ว่าโอ้โห ทีมอาร์ เอ็น จี เอ็มไล่จี้ไวมากอะ
拿到这一个十一分，风仔姐的球拿到一个十分，
ไม่มีปัญหาฮะหยุนไห่ได้อันดับหนึ่งนะฮะ
看小玉逆行又是漂亮。
แต่นี่ซิงเหมือนว่า
呃，逆行这里没跳是八秒
จะอยู่อันดับสี่นะ
应该是
四分其实都可以，因为感觉这个颁奖分还是有难度的。
ได้เก้าแต้มฮะสิบเอ็ดแต้มแสดงว่า
哦，
哦，
โอ้
小玉
这把
โหได้ผล
这边是没跳的。
打平了，
ทีมละยี่สิบแต้ม
双冰破。
ยังโดนนำอยู่เหมือนเดิม
哎呦，你看新皇，他这张图他也。
เอฟ ซี ผมหยุนไห่ยังโดนนำเลย
比较好。
นี่ โอ้โห หนึ่งร้อยหนึ่งกับเก้าสิบหก โดนนำไปเท่าไหร่เนี่ยห้าแต้มเลย
来看一下
先来看一下这次球。
ห้าแต้มเลยนะ
我有起步设置没喷，逆心这个弹器要前控板，
ไหวเปล่า
掉到了第四名。
ทีมผมเนี่ย ไปสี่ไปสี่ระดับหยุนไห่แล้ว
哦，金皇在冰破面前还杀出去了。
ตัวบั๊กในเกมเลยนะ
呃，云海这边刷的话是小雨刮，
เพิ่งกลับมาฮะ เพิ่งกลับมา
呃，稍微影响一下。
จากอาการบาดเจ็บ
是，
อ่อนให้ก่อนนะหยุนไห่ผม นี่
这边下来进到
มีงี้ด้วยนะ
有没有出问题？四名选手一起通过都没问题，
อีซียูไปไกลไปนิดนึง
并且
没有太大的影响。
ต่อบูทเข้ามาซีดับเบิลยู
还稳在了第一名。
ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยูว้าว
对，这个起步出来以后，现在
ปูทแลบ แล้วก็บูทสองอันแล้วก็ซีดับเบิลยู
风仔还卡在这个样的位置上的话，我觉得还可以干扰一下。
เหรอ เออ นี่ซิงเบียกเข้ามากับเสี่ยวอยู่นะ
今天真的，你可是小玉打了呀！
เสี่ยวอยู่เอาเปล่า
就想干扰一下这个入弯的路线，但刚才
เสี่ยวอยู่เอาไหม
是
的话也是受影响的，就在前面上下关的海在发起进攻。
เอาไหม ห้าบูทเจ็ดฮะแล้วก็โอเวอร์ที่เข้าไป ซีดับเบิลยู
是，
ไว้ฉลับโอ้โหชนนิดนึง
哎呦，这边拐的有点太早了，还挡了一下云海。
对，有点太极限了。
โอ้โหโดนสกิดไปนิดนึง แต่ยังไล่ได้อยู่
这个点的话，稍微损失一下路线。
ยังไล่จี้ได้อยู่
对，其实没必要急到，因为刚刚那个点是冰破的强制器，一个
นี่ซิงนี่ซิงกับเสี่ยวอยู่อื ม สลับกันแซงไปเหมือนว่าในโตเหมือนว่ามินิบูท
这边的话也是通过直线直接反超了小玉，小玉这边比较出直接落第四二，云海这里又出现一波二三飘。
เอ้ยรถอะไรนะ นั่นจะแรงกว่านะ แซง
对，但是能够调整过来，这里
เสี่ยวอยู่เข้าไป ยนไห่ ดับเบิลยู ซีดับเบิลยู
落地的E C U 是出现很正的，没有出现问题。
รถไหลพลาดไป ยนไห่รถไหลครับ
这次又是一个一四二三又来了，
อืม อืม อื
这怎么办呀？
这个距离冲线又是一分，
มแอนวานเข้าไป เด็กคลุกเทิร์น
对，
这要看云海这会不会跳秒。
อ้าวเสี่ยวอยู่รวบไปอยู่อันดับสามแล้วเรายนไห่อันดับสี่
对，云海的这个距离照计时来说，大概率是八秒九分的，有可能这把要九分，但是这样焦灼下去，对 R N G M 来说很不友好。
<laughs> สมกับคู่ หา คู่ปลักจริงๆ ปื๊ด
是来看一下最后的冲
后面两个都是十分，
โอเค
线成绩，逆行这边可以完成冲线拿到十一分，而
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
云海八秒
这里是八秒
หนีซิง
九分，
九分。
大概率又是个
นี่ชิงนี่ซิงนี่ชิงนี่ชิงหนีชิงอ่ะ
听的是这个第一名，而且从这几局的起步来看的话，R S G 的起步是一直压制着啊。
เนี่ยได้อันดับหนึ่งโอเค
双序列，
四辆序列未来，
คะแนนเริ่มตีมาแล้วเว้ย
红车。
我觉得有一波比较激烈的碰撞。
คะแนนเริ่มตีมาละ
先看起步吧，我觉得起步可能要有序列未来
อย่างเทพอะครับ
至少一辆。
不太好说，先来看一下起步阶段。
อันนี้หาดูใน YouTube ได้นะ ใครจะดูก็หาดูใน YouTube ได้นะ มาในสนาม Autumn Story
看我们很和谐啊，一血飘飞，踩着来，
อาร์เอส จี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม อาร์เอ็นจีเอ็ม
还好
หนึ่งร้อยสิบหกแต้มโดนนำไปห้าแต้มเหมือนเดิมแหละเนี่ย
没出大事，但是风仔这边稍微慢了一点，但是逆线可以去直接反冲击，
โอ้โห โดนนำห้าแต้ม
但这边顶了一下逆行，又被挡了一下。
รอบนี้จะชนะไหมเนาะ
看一下这一局还是 R G 起步会更快一些。
ซีดับเบิลยูใช้รถเป็นคัพทีว่ะ
序列未来在只有面临到序列未来的时候，才能保证自己对抗的啊。
คัพทีคัพที ที่อ่า อี ซี ยูเป็น
R G 现在一三位次，而且距离现在云海去对抗小玉，你去对抗。
ในตัวยาว ฉลับ
风仔都是比较有压力的。
สวยว่ะ
看一下后半段连续的弯道吧，这边单前去沿上，中央
是，
ปื๊ด
有 W C W 在实现一个单前出去，没有问题。
ปื๊ด
对，这边出弯之后，
หยุนไห่ฮะหยุนไห่สู้หน่อยสู้หน่อยเสี่ยวอยู่
再把E C U 打开，
<laughs> ทางเลย
下面这个弯道开几个单
现在两
ใครเชียร์เสี่ยวอยู่
两辆车都会这样下一个甩尾点，
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย แล้วก็ปานบูทปื๊ดอืมสวยว่ะแล้วก็
直接这边撞过来。
ต่อในโตครับ
过来，因为这样开E C U 的节奏的话是很快的。
คลิปเทิร์นบูทเข้าไปต่อในโตแล้วกดอี ซียูเว้ยไม่ใช่กดในโตไปอีก
不过两名选手云海刚刚想要直接撞小玉前方成功，
ในโตมันยาวไงเมื่อกี้เขาใช้อีซียูฮะ
云海这边要反超小玉，
这一个小抛，但是
อี ซี ยูในโตยาวอะ
撞墙了。
没错，控制没有控好的情况下，看一下小玉这个点求稳。
แม่โคตรแจ่มอ่ะ ปื๊ด เออ เสียงก็เข้าไปอ่ะ เมื่อกี้ผมว่าโอ้โหเสี่ยวอยู่ในโตไฮฮะ
看一下，而且逆行也上来了，
上来，云海还是能够稳住这个第一名，将比赛继续了
แล้วก็เสียบกันไปเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมา
这样加
下去。
เออ
费有了，
เรียบร้อย เป็นไงเป็นไง
这一局也是这一局非常关键，逆行的机会实现了一局二打一。
อ่าเอ็น จี เอ็มหนึ่งสองเลยฮะโอเค
对，两名选手都没有把对方给对。
ได้มา หนึ่งแต้ม
惊梦游乐园，
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบแต้มใน
小玉
车
ตาเมื่อกี้
直接拿了裁决啊！
ได้อยู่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 
确实，裁决它的这个容错率在这张赛道
稳
ตอนนี้ไล่ตามมาอยู่ประมาณสี่แต้มนะ
上面也是非常高的。
稳，求稳，
ไล่ตามประมาณสี่แต้มนะฮะ
他们有着四分的优势，可以完全求稳。
ว้าว มีคนใช้เอส
起步，
จัดด้วย S S จัดใครใช้
你看一下这局起步，
就这张图，延平滨神他们讨论过，说为什么最近点谁名谁使
S จัดเป็นเสี่ยวอยู่ใช้หรอว้าว เอาเรื่องว่ะ
这张图？因为大家习惯使用到 L 这样双生的情况下，很难做到路线的绝对稳定，
คนอื่นใช้รถเป็นคับ L นะเห็นเห็นเขาว่างั้นอะ
错，
รถคับ L ตระกูล
就是失误率会变高。
这边稍微控下车，但情绪也可以上。
ตระกูล
对，
อาร์ เอฟ จี <laughs> เป็นรถฮะ
但是不得不说啊，
在
เป็นรถอาร์
风仔这个起步
เอฟจี
啊，我以为你要
เป็นรถของทีม
绝了，没有
说不得不说呀，
อาร์ เอฟจี ที่ได้ชนะในของปีที่
一四二三呀。
啊，一四二三那确实是，但是风仔这个起步也相当突出，在连续几局当中都能拿到起步优势，而且这个起步零跑八秒绝对是有的。
แล้วนะได้แชมป์ไป โลโก้อาร์ เอฟจีอยู่ข้างๆเนี่ยโคตรเทพอะ ใครชนะก็จะได้รถเป็นโลโก้ของตัวเองอะโอ้โห
在这几名选手当中，他起步刹车是比较突出的。
โคตรเทพอะ
对，
ดับเบิลยู ซีดับเบิลยู
而且他能稳住。
ต่อบท ซีดับเบิลยู
对，
ดับเบิลยู ไป
哎，这张图还真不好说能稳住啊，先看吧。
โอ้ยนิ่งมากเลยอะอาร์ เอฟจี
哎，
小玉没稳住。
โอ้โหอาร์ เอฟ จี เสี่ยวอยู่ก็ยังพลาดเหมือนเดิมฮะ
是的，小玉这边但是节奏出现了一些问题，但是距离落后
对，
โอ้ยนิ่งมากอะ
并不算特别大，
对，这就是裁决者
反而逆行
คนที่มา
在这张图，他只要过山车这个点能稳住的话，他不会落后特别远。
คนที่แข่งด้วยเป็นทีมกับ เสี่ยวอยู่อาร์เอฟจีนั่นน่ะคนนั้นโอ้โห คนนิ่งอะ
对，但这个距离来看的话，极有可能又是同分，要看一下后续逆行跟小玉的一个分数了。
อื้อหือหยุนหายผม ไล่ตามมาอยู่ไล่ตามได้เปล่า
是的，两个梯队，
ไล่จี้มาอยู่นะ
来看一下，
ไล่มาอยู่
风仔，
这点标过来，单前去沿上，
ไล่มาอยู่ ไม่ได้ฮะโอ้โห
最后的一个甩尾能够顺利冲线，云海这边能够跟一个十分。
หนึ่งนาทีสิบห้า วิ
八秒，
โอ้โห โหด
哦，
六秒，
จัด
跳了，那是同分了。
哦，是同分。
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
之前的这个
ทีม อาร์เอ็น จี เอ็ม ของผมก็ยังอยู่
为了分数而战。
หนึ่ง อ่า สองสามอยู่
哎呦
ยัง ได้อยู่ยังได้อยู่
，R N G M 这边还求稳了一，
คะแนนยังได้อยู่
就像
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะ
这个呃。红电车间呀，还有这个秋之物语啊，包括之前吃过一些亏，他们都很少再犯第二次这样的。
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อาร์ เอฟ จี ได้แต้มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งอาร์เอ็นจี
我就来看一下这张出蓝场起步的。
เอ็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก
机甲肯定还是有一些优势的，但
เดินนำไปสามแต้ม
这张
รอบนี้รอบสุดท้ายนะฮะ ดูกันฮะ
说两队看一下，
ด่านที่ยากที่สุดนะ ใช้เป็นครับทีนะ
后是云海
มีคนใช้เป็น
快钱。
รถตั๊กแตนด้วย
现在二 G M 双兵跑，
<laughs> รถตั๊กแตน ใครใช้ ใครใช้ อ๋อนี่ซิง
那逆行这边的对抗感觉有点难受的呀，要去挡住两辆机甲马。
มาเบียดกันเข้าไป
这个速太慢，要不要刹车卡位？没刹车，
ไล่มาแล้วเว้ยอีซิวพุ่งเข้าไปแซงแล้วฮะ
提前开一个 E C U，很聪明，因为他
เฮ้ยจะชนะไหมเนี่ย
等下一个弯道，
不知道逆心会做些什么。
โอ้โห เอฟซี ผมชนะไหมเนี่ย
是先等一下，在这个点先拉开距离，去应对前面的云海直接干扰。
แซงเข้าไปเอ้ยเบียดเข้าไป โอ้เบียดไปเบียดมา
对，
เก่งบัวว่าใครเก่งบัวเปล่าเก่งกว่าเปล่า
这边再来一个小枪，云海反正过来，
สู้ผมไม่ได้
云海现在
สู้ เอฟซี ผมไม่ได้อะ
不利，他
อ้าว
哎，
在这边
เรียบ
了。
เรียบแตกแตก
是过来的情况下，现在又是落到后面跟小鱼去推的情况下，
โอ้โหงามครับงามงามงาม
两边确实要注意一下对抗。
เรียบร้อยฮะอ่า
小玉刚刚是跟风仔贴很近，风仔放慢了一下节奏，不过这样的距离
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ย ได้อยู่ มีหวังอยู่นะ มีหวังอยู่นะ
非常接近三分，
มีหวังอยู่นะ ทีมอาร์
都
เอ็น จี เอ็มของผม
没问题了。
เอฟ ซี เอฟ ซี
看一下后续这边的稳定性了。
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
是，
ได้อยู่
这里控车的后段啊，
ได้อยู่โอ้โห เสี่ยวหยูใจเย็น
会比较危险。
เสี่ยวหยู
对于小玉、云海以及风仔来说，这里会比较艰难，但是三名选手都
อาร์เอฟ จีเสี่ยวหยูใจเย็น ใจเย็นเย็นอย่าไล่มันสิ โอ้โหแม่งไล่โคตรไววะ
过，可以。
是的，看一下后半段吧，因为现在小玉还是去
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น โป่ง
哎
<laughs> เออ
呀，
มันต้องอย่างงี้ฮะ
刚说完这个直接贴死情况下，稍微等了一下风仔。
เออ เอาเอาเอาได้อยู่ได้อยู่
这里太疼了。
ได้อยู่ ได้อยู่เนี่ยมีโอกาสชนะอยู่นะ
不过前面云海
มีโอกาสชนะอยู่
特别远，
ตามแค่สามแต้มเอง ได้สี่แต้มชนะเลย
到机甲的情况下，
ได้สี่แต้มชนะเลย
比较有难度的。
รอบสุดท้ายฮะ
风仔补到第三
但这个距离还是得再看一下后续得过弯道，前面还是在做
เออตามกายละเออได้ได้ ได้ได้ห้ามพลาดด้วย
想要拉开一下这个分数。
而且
ห้ามพลาดด้วย
有这一个点就顺势拉开了距离，
ทีมอาร์ เอ็น จีเอ็ม เอฟ ซีเลยนะ
这个距离四分都有，更何况三分。看最后一个摇弯，R G M 双跑完成比赛，这一把
เออ โอ้ ย โอ้ย เรียบร้อยฮะ
这边是
多少？
เดี๋ยว
八分，对小鱼还是七分。
ห้าเท่าไหร่ แปดกับเจ็ดเหรอ ชนะป่ะ
二十一、十七，
เออ
一和十七
四分，
เออ
四分。
อ่ะ
一分，恭喜R N G M
เออ ได้ได้ ได้ ได้ชนะฮะชนะฮะ
绝地反杀，拿到第一轮二 v 二个 人 竞赛的第一大分。
ทีมที่ผมเชียร์อาร์เอ็น จี เอ็มยุนไห่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับอาร์เอฟจีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
对，主要还。
ไหวอยู่